นี่คือตลาดข้าวห้าของบริษัทไทยรอเต้ค

その中で、えー、購入して食べていただいて、えー、美味しくて楽しくてそして笑顔になるような、えー、商品を、えー ันแอีกแล้วก็อีกอย่างหนึง่งคอนเซปต์ในการเลือกสินค้าของเราคือเราอยากจะเป็นสินค้าที่ดูแล้วเป็นมี Value ดูมี v a ใช่ชนะแล้วลูกค้าได้รับประทานแล้วมีความสุขพอมีความสุขแล้วก็ทำให้รู้สึกมีอย่างมีรอยยิ้มเราก็อยากนำสินค้านี้ครับมา กระจายสินค้าให้คนไทยได้รับประทานได้สัมผัสสินค้าของไทยสดีขึ้นทีนี้ตอนนี้เป็นช่วงที่คนไทยใส่ใจในเรื่องสุขภาพมากในเรื่องของความหวานที่ต้องลดหวานในเรื่องของอโซเดียม

ละอีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเราก็ใส่ใจเราก็เลยมีสินค้าตัวหมากฝรั่งใส่เรอเข้าขึ้นมาตัวหมากฝรั่งนี้ก็เป็นสินค้าของไทยลกเต้ช่วยป้องกันฟันผุครับแล้วเป็นหมากฝรั่งที่ชูก้าฟีปราศจากสารต่างครับเียวเราจะปกป้องสุขภาพฟันได้ดีปีที่ผ่านมาเพ่วนที่เจอโควิดทางนี้เจอสถานการณ์อะไรที่มันดาวลงไหม

แต่เนื่องจากมีการลดต้นทุมเยอะในช่วงโควิดทำให้การบริโภคของคนไทยลดลงแล้วปีนี้มีตัวไหนที่ 新商,新商品は,は,、はい、商品はまずはこちらのコアラのマーチ、藤井マッチ。